สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัทธาราอีซูซุนะคะ ก็ได้นำรถยนต์มาให้คุณพ่อและน้องเมย์ทดลองขับค่ะ และตอนนี้นะคะน้องเมย์ก็อยู่บนสวนนะคะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นบรรยากาศหมู่บ้านห้วยขานค่ะ รอบๆนะคะก็จะเป็นสวนลิ้นจี่เกือบทั้งหมดเลยค่ะ อาจจะมีส้มและอย่างอื่นบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องเมย์จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่า รอบๆเนี่ยแทบจะเป็นลิ้นจี่ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ค่ะ จะปลูกลิ้นจี่เป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงช่วงเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่แถวนี้นะคะ จะนิยมใช้รถกระบะกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆนะคะ ชาวบ้านก็จะนิยมใช้รถ 4 wheel ค่ะ เพราะว่ารถ 4 wheel เนี่ยตอบโจทย์หลายๆอย่างนะคะ
หลังจากเราทดลองขับแล้วก็ประทับใจ แล้วก็แรงดีประหยัดน้ำมันช่วงล่างก็ดี กว้างด้วย บรรทุกได้เยอะคล่องตัวว่องไวดีครับ คิดถึงรถกระบะ คิดถึงธาราอีซูซุ เยี่ยม